You're waiting for the song to start, so dance alone to the beat of your heart. Hey, young blood, doesn't it feel like our time is running out? I'm gonna change you like a remix, then I'll raise you.
สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับผมในรายการ Weeraphap Gamer อินอีกเช่นเคยนะครับ เอ้ามาบังทำไมเนี่ย อ้าวเดี๋ยววันนี้ผมก็จะมาเล่นฮังเกอร์เกมหรือ ว่า เองเซิร์ฟ SG กันนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวขอปรับก่อนนะครับ โอเค อันนี้ผมก็จะเล่นเป็น part ไปเรื่อยๆนะครับ โอเคนี่ก็ part แรกนะครับ โอเค ไปเริ่มมันเลย ไปทางไหนแล้วเนี่ย โอ้โห คุณผู้ชมครับ ผมขออภัยด้วยนะครับ ถ้ามันกระตุกนะครับผม กระตุกจริงนะครับ โอ้โห ขออภัยโคตรๆเลยนะครับ ช่วยไม่ได้แล้ว เซิร์ฟเต็มหมดเลยครับ โอ้โห ผมก็ไม่ชอบตัดคลิปด้วยดิ ทำไมดีเล่นตัดจะเสียเวลา จะเวลานานอีก ไม่เป็นไรนะครับ ก็รอไปก่อนนะครับเดี๋ยว คุณผู้ชมก็กอคลิปไปได้ก็เลยนะครับ โอ้ยกระตุกกระตุกกระตุกโอ้ย กระตุกครับ เดี๋ยวครับ พอเจนหากระตุกกัน กระตุกยังวะ หายแล้วไป ก็ไปกันต่อเลยไหน เส้นไหนเข้าได้ นี่เส้นนี้ เข้าไปเลยโอ้โห อ้าวเดี๋ยวผมขอล็อกอินก่อนนะครับ โอเคนะครับแล้วก็เข้าไปกันเลยนะครับ ปึ๊บนี่ เซฟนี้เหรอ น่าหนุกนะครับ โอเคก็รอกันไปอีกประมาณ2 นาที 30 วินะครับ นานอะไรแบบนี้ ผมก็จะบอกด้วยนะครับว่าผมมี intro แล้วนะครับ เพื่อนผมก็ทำให้นะครับเขาชื่อว่า อะไรเนี่ยผมจำชื่อเขาไม่ได้อ่ะ เดี๋ยวผมก็ให้เครดิตเขาไว้ใต้ล่างคลิปได้นะครับ โอเค รอกันนะครับ ช้าจังเลยวะอีก2 นาทีนะครับ ก็รอไปกันเลยก่อน เดี๋ยวหากบกันนะครับ หรือว่าเราจะไม่ไปดิ เสี่ยงดูไหม เสี่ยงดีไหม ผมว่าไม่เสี่ยงดีกว่า ไปด้านหลังเอาดีกว่าเพื่อนๆถ้าเราเจอกล่องก็ดีกันไป เราจะเป็นสายโจมตีหรือว่า จะแอบกันเดียว เล่นซ่อนแอบเลย เนาะ หาของเตรียมไว้ก่อนกันแล้วกัน โอ้ย มันจะมีคนโปะ ตอนนี้ผมก็คลิปผมก็ไม่ลื่นแบบทุกรอบนะครับก็กระตุกมากบอกไว้เลยนะครับ ก็รอๆกันไปก่อนอีก1 นาที 30 วิก็ไม่นานอะไรกันหรอกเนาะ1 นาที 30 วิเดี๋ยวพ่อผมก็แม่ก็มาแล้ว เขาออกไปซื้อกับข้าวอ่ะเดี๋ยวเขามา ผมก็ถือโอกาสนี้แคสเกมเลย กลัวอะไรล่ะ ดูเหมือนรอบนี้เราจะตายเร็ว ก็ต้องลองเสี่ยงดูนะครับ อีก1 นาที เดี๋ยวลองถามเมียไทย เกมนี้เหมือนว่าคนไทยจะไม่ค่อยเล่นนะครับ ไทยทีม อะไร โอเคคลิปต่อไปผมก็อาจจะ มาโปรโมทเซิร์ฟนะครับโอ้ ผมงงเนี่ย เอาใกล้เริ่มแล้วไปด้านหลังกันเลยไป เดี๋ยว ไม่ต้องกลัว ปิดได้เลยครับน่าเบื่อเพราะไม่มีคนถ่าย โอเคแล้วก็ไปตามทางของเราไปเลยนะ เดี๋ยว มีทางไปไหมเนี่ย ไปกันเลยครับ เอาเราจะหาคนถ่ายเอ้ย ไปสิวะ ตอนนี้ก็มีคนค้างอยู่ที่เก่า เหมือนว่าเขาไม่ค้างหรอกนะครับแต่เขา อาจจะไปทำธุระส่วนตัวอะไรของเขาก็ว่ากันไป เราก็ไม่ต้องไปยุ่งนะครับ พี่บอกกันเลย นั่นตาย เอาใหม่ครับ ขออีกรอบนึงก็ได้มั้ง ไม่เป็นไรบ้านหนึ่ง โอ้ศูนย์หมดเลยเหรอ ผมไม่ชอบตัดต่อคลิปเลยดิ ทำไมดีอ่ะ อีก30 วิโอ้โห ไม่เป็นไรเรื่องแค่นี้เอง พอแล้ว ไม่เสียงมันบักว่ะ หายบักแล้ว แล้วทุบให้เขาด้วยอึ๊บหายบัก ภาพ ภาพ 2 1 0ปั๊บ ปู เปิดกล่องแรกของเราเลยนะโอ้โห เอ้าทำไมขึ้นไม่ได้ล่ะ ไปก็ได้เว้ย เอาเฮ้ยเป็นไรวะ โอเคนะครับเราก็วิ่งตามทางนี้ก่อนเลยไปหาของกันนะครับโอเค เดี๋ยวพ่อแม่ผมมาแล้วถ้าเสียงดังอะไรก็ขออภัยนะครับ โอเคครับจบ